ไอ้โครงหล่อโครงปั๊มมันดูยังไงต่างกันยังไงทำไมถึงเรียกโครงหล่อทำไมถึงเรียกโครงปั๊ม โครงปั๊มเขาก็จะเอาเหล็กแผ่นหนึ่งอ่ะไปเข้าเครื่องปั๊มฮะเป็นปั๊มขึ้นรูปอะไรพวกนี้ฮะเหล็กแผ่นไม่มีรูไม่ก็จะไม่มีอะไรเลยนะเขาก็จะมีแบบ ปั๊มปั๊มกระแทกปึ้งออกมาเป็นรูปอย่างนี้เลยฮะออกมาเป็นรูปอย่างนี้แบบนี้เขาเรียกโครงปั๊ม แต่โครงหล่อเนี่ยตรงนี้เขาเรียกโครงหล่อนะเขาก็จะทำแบบก่อนเป็นขึ้นรูปอย่างนี้ก่อนนะลูกค้าเขาจะเอาแบบไปวางที่กองทรายอ่ะกองทรายนะแล้วเขาก็จะเอาทรายกบแบบเขายังมีท่อที่สำหรับเทน้ำเหล็กอ่ะความแข็งแรงก็จะแข็งแรงกว่าโครงปั๊มแต่ราคาโครงหล่อมันก็จะสูงกว่า แต่ถ้าสเปคเดียวกันนะลูกค้าสเปคเดียวกันก็ไว้ตัวเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันหมดนะส่วนใหญ่ก็15นิ้วก็จะเป็นไว้3นิ้วมาตรฐานทั่วๆไปนะไว้3นิ้วถ้า18นิ้วก็จะเป็นไว้4นิ้วก็มาตรฐานทั่วๆไปนะ ก็15นิ้วก็เป็นไว้ขนาดเดียวกันสเปคเดียวกันกระดาษเดียวกันนะ แม่เหล็กตัวเดียวกันฮะลูกค้าเสียงไม่แตกต่างฮะเสียงก็ไม่แตกต่างกันฮะแต่ว่าข้อดีของโครงหล่อมีความแข็งแรงฮะมีความแข็งแรงแต่ราคามันก็จะสูงขึ้นราคาก็จะสูงกว่าโครงปั๊มแต่เสียงไม่แตกต่างกันนะแต่ต้องสเปคเดียวกันนะรองรับวัตต์ได้สูงกว่าเท่านั้นเองอ่ะอย่างเงี้ยเขาเรียกโครงหล่อจะมีวัตต์ได้สูงกว่าแต่ว่าการจะใช้โครงหล่อเนี่ยลูกค้าก็ต้องมี power ที่แรงกว่ายึดเข้าตู้ อย่างยึดเข้าตู้เนี่ยอย่างโครงหล่อเนี่ย ก็จะมีความแข็งแรงนะจะมีความแข็งแรงใส่น็อตตัวใหญ่ๆแล้วก็ลองแหวนเข้าไปนะก็ต้องลองแหวนนะลูกค้าอย่างเฮียต้อยใส่อย่างเฮียต้อยยึดเข้าตู้เนี่ยเฮียต้อยก็จะมีน็อตเบอร์8อ่ะแล้วก็ลองแหวน ยึดให้เต็มที่นะฮะยึดแน่นๆเลยแล้วยึดก็คือต้องยึดตรงข้ามก่อนนะลูกค้าเวลายึดน็อตอ่ะ บางทีเด็กเขาความถนัดของเขาเขาจะยึดอย่างนี้ ไม่ได้ฮะไม่ได้นะเฮียต้อยเห็นลูกน้องยึดอย่างนี้ไม่ได้เลยต้องให้ถอดเพื่อมายึดตรงข้ามก่อนยึดฝั่งตรงข้ามก่อนเพื่อให้ประกบให้มันเรียบก่อนแล้วค่อยมาไล่เอาทีละตัวทีละตัวทีละตัวนะโครงหล่อก็มีฟาร์มเขาจะมีฟาร์มแข็งแรงตรงนี้แต่โครงปั๊ม ก็ต้องลองแหวนเหมือนกันนะลูกค้าใช้ไขควงสว่านไขควงก็ พอดีพอดีอย่างน็อตเกียร์ปล่อยยึดเข้าไปปั๊บมันต้องล็อกครับพอยันโครงปั๊มมันก็จะอยู่ล็อกถ้าเกิดแรงไปมันก็โครงปั๊มเสียอย่างว่าต้องระวังเป็นพิเศษหน่อยว่ามันเป็นเหล็กปั๊มนะฮะลูกค้า โครงหล่อก็ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้แม่เหล็กขนาดนี้ฮะขนาด180นะ185เซนนะลูกค้าแต่โครงปั๊มนี่ก็จะใช้ แม่เหล็กแต่ของเฮียต้อยสเปคอยู่ที่160มิลก็ไปใช้ตู้เบสนะไปใช้ตู้เบสก็ใช้ตู้เบสสเปคของเฮียต้อยอยู่160มิลยึดสายฮะเวลาเสียบสายก็จะได้กด กดนะฮะแล้วก็ตรงรูแล้วก็เสียบปล่อยนะเป็นสปริงฮะเป็นกิ๊บล็อกนะเป็นล็อกอย่างโครงปั๊มก็เขาก็จะใช้เชื่อมต่อเลยฮะจะใช้บัตรกีหัวแรงเชื่อมต่อเลยฮะเชื่อมตายตัวเลยก็ไม่ใช่ว่าโครงปั๊มไม่ดีนะก็มาตรฐานทั่วๆไปเฮต้าก็ใช้อยู่ของปั๊ม18ก็ไว้4นิ้วนะมาตรฐานทั่วๆไปไว้4นิ้วลูกค้ามาตรฐาน ไว้นะไว้ทั่วๆไป18ก็คือ4นิ้ว15ก็คือ3นิ้วนะก็ลูกค้าจำง่ายๆนะ15 3นิ้ว18 4นิ้ว เขาเรียกไว้4อันนี้เรียกไว้3ก็ภาษาที่คนเขาเรียกดอกกันฮะไว้3ไว้4อะไรสไตล์นั้นแหละ